สวัสดีครับผม เข้าสู่ฤดูการขุดแมงจีนูนครับผม มาลุ้นนำกันว่าสิได้จักแต้มครับ ไปครับผม มากับแม่บ้านสองคนครับ สวนยางกำลังเขียวชอุ่มอยู่ครับผม ไปครับ ลุ้นนำกันว่าสิได้จักแต้มครับ เอาแล้ว แต้มแรกเอาแล้ว แต่ โอ้ แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้อง ใส่ขวดเลย จีนูนยักษ์ครับ ได้หนึ่งแต้มแล้วครับ ไปดูแต้มสองครับผม นี่ครับ ขุยเพิ่นสิเป็นแนวนี้ครับผม มาลุ้นนำกันครับว่าสิมีแต้มบ่ นี่ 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 โอ้ นี่ครับพี่น้อง แต้มสองมาแล้วครับ แจ๋ว แจ๋วครับ นี่ครับ สองแต้มครับ
เอาเข้าเอง
จีนูนยักษ์ครับ ลุ้นแต้มสามครับผม ไปชี้ครับ ขุดคือจิหล่อนะครับเนี่ย
รู้ยังไง
นี่ไง
มันติดอันนี้ขึ้น
ใต้ฮากไม้ครับผม นี่ครับ จก เอามือนิ้วจกคือจิหล่อใช่ไหมครับ แต้มสามมาแล้วครับ นี่ สามแต้มแล้วครับผม ลุ้นแต้มสี่ครับ แต้มสี่ครับ นี่ แต้มสี่ครับพี่น้อง อุ้ย สี่แต้มไป ลุ้นแต้มห้าครับ ผม มืดฝนมาแล้วครับ คลิปนี้ขุดแมงจีนูนได้สามแต้มครับ มืดฝนมาแล้วครับ ขอกลับบ้านนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามไปเด้อพี่น้อง กลับแล้วครับผม